ต้นอยู่ไหนนะครับเดี๋ยวสวดมนต์นะ
ไม่ต้องเห็น
เดี๋ยวรอเรียกนะครับเดี๋ยวค่อยบอก
ฮัลโหล มองมุมนี้อุดงนะสู้มากเลยอ่ะ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างเหยียบไม่เป็นไร เออ เอาเลยเอาเลยเอาจะตกแล้วจะตกแล้วจะตกแล้ว ปาโก้ทำอะไรเอ่ย
ต้มยำลวกมาม่าค่ะ
มาม่าเนาะ
ก็ต้มยำต้มยำ
ต้มยำนะต้มยำอะไร
พูดผิดไม่ใช่มาม่าลวกอาหารญี่ปุ่นค่ะ
อ่ะกลุ่มนี้ทำอะไร กำลังทำอะไรอยู่
ไข่เป็ด
ฮะ
ผัดเป็ด
ไข่เจียวแล้วก็ กุ้งสับนะครับแล้วก็เสร็จแล้วอะไรนี่ระวังหกนะนี่ ก็ทำอะไร ครับปะจุ ครับปลากระป๋องนะ โอ้มีแต่ของทอดนะของคาวมีหรือยังเนี่ย ของคาวมีหรือยังอ่ะ
ยังไม่ทำ
มาม่าอะไรพวกนี้มีหรือยังอ่ะ
ยังไม่ทำผัดเผ็ดแป๊บเดียวครับ
อ๋อโอเคเร็วๆนะเร็วๆ โอ้ยงานดีคนผัดนะทำอะไรมิ่งทำอะไร ฮะ ผัดเผ็ดเหรอโอ้กากาเหรอโอเคดี กลุ่มนี้ทำอะไร ฮะ ฮะ ผักทำอะไรผักครับ
ต้มยำครับ
ต้มยำโอเคดี ทำอะไร ทอดครับไก่ทอดอ๋อไก่ทอดแล้วเสร็จอะไรอ่ะ อะไรที่เสร็จแล้วบ้าง ไก่ครับ อ๋อ โอเคโอเคโอเค เฮ้ยฝั่งนี้อร่อยนะชิมได้ไหมอ่ะ
ได้
มันคืออะไรอ่ะ
ชุบแป้ง
อะไร
ชุบแป้งชุบแป้ง
อะไร
ชุบแป้งกินกับมิกกี้
ชิมได้ไหมอ่ะ
ได้
ชิมได้เหรอ
ไม่ได้
อร่อยเหรอ
10 บาท10 บาท
อร่อยอร่อยอร่อย
ยังไม่ใส่
Dia
Gapo lagi pakai sos sos. มิกกี้
Buat ama. ไม่รู้มา เว้งทำอะไรเว้ง วันนี้ทำยำปลากระป๋องครับ ยำปลากระป๋องนะครับ อร่อยนะน่าทาน ทานปลากระป๋องว่า ยอดครับ กะเพราปลาหมึกกะเพราปลาหมึก อันนี้อะไร อันนี้อะไร เมนูอะไร เมนูอะไรเอ่ย
ผัดกะเพราครับ
กะเพราอะไร
กะเพราปลาหมึกครับ
ไหนกะเพราอยู่ไหนอ่ะ
นี่ครับ ซอยกะเพรา
กินตอนไหนบอกพูดด้วยนะ ภาษากินนะ ทำอะไรทำอะไร
ทำกับข้าว
กับข้าวอะไรล่ะ
ส้มตำ
จริงเหรอ ส้มตำเหรอ ดีดีดีทำอะไรฮะ ต้มยำต้มยำอะไรครับ
ไม่รู้
ฮะ
กุ้งไก่
ลูกชิ้นกุ้งไก่นะ
Yes
โอเคด
อยากีดูเนาะ ลองชิมดู
มาที่ทานได้จริงเหรอเนี่ยลองชิม อร่อยปะ
เดี๋ยวให้มันเค็มสกินะ เค็มไหม
ครับกี่เมนู
ฮะ
กี่เมนู
สามค่ะ
สาม ต้มยำแล้วก็
ต้มยำแล้วก็มาม่าผัดแล้วก็ไข่เจียวอ่ะ
ไข่เจียว อ๋อดีครับ ฐานแรกนะ ไปฐานที่สองครับฐานที่สองทำอะไรเอ่ย ทำอะไรครับทำอะไรฮะ ต้มยำกุ้งไหนกุ้ง อ๋อเสร็จแล้วใช่ไหม โอ้ กะนี่ไหนโชว์ ต้มยำ ต้มยำกุ้ง ว้าว อร่อยมากเลยชิมหรือยังตัวเองชิมหรือยังยังอีกใช่ไหมอ๋อโอเค
ครูฉบับแล้วก็ต้มยำลูกคุณหนู
ฮะ จริงเหรอโอ้ไข่เจียวน่าอร่อยนะ
ไข่เจียวคุณหนู
ไข่เจียวกุ้ง ไข่เจียวกุ้งเหรอกุ้งสับ ที่สุด ที่สุด โอ้อร่อยอร่อยนะกลุ่มนี้นะอร่อยนะ กำลังทำอะไรอยู่
แม่ลูกชิ้น
ไม่รู้จริง มีลูกชิ้นอย่างเดียวเหรอ
มีอีก
โอ้เปิดครับเปิดครับโอ้ อร่อยคือเมนูอะไรคะเมนูอะไรเมนูอะไร ต้มยำโอ้ยอันนี้กำลังทุบอยู่ โอ้โหมันมากเลยทำอะไรอ่ะ ทุบทำอะไรครับ ทำอะไรต้มยำโอเคดีดีดีโอ้นี่นัดมาแกนี่ โอเคโอเคโอเค ทำอะไรเอ่ย
ไก่ทอด
ไก่ทอดไก่ทอดขมิ้น ดีมากเลยแล้วมีเมนูอะไรอีกไหม เมนูอะไร
มาม่าไก่ใส่ลูกชิ้น
แล้วก็อะไรอีก ต้มยำต้มยำทุกเมนูเนาะ โอ้ยมาดาม ครับ
มาดาม
เฮ้ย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 เปิดต้มยำให้กูดูหน่อย
อร่อย
อ๋อนี่ทำไมต้มยำเหรอ
อร่อยนะ
โอเคดีครับของผู้ชายนี่หลากหลายมาก ผัดเป็ดบ้างอะไรบ้างโอ้ยต้องหั่น
อะไรจ๊ะ
สุดเลยต้องหั่น เมนูอะไรครับ
ต้มยำ
ต้มยำเหรอ แล้วก็
ไข่เจียวมา
ไข่เจียวแล้วก็
ยำมาม่าผัดไส้กรอก
มาม่าผัดไส้กรอก ไหนมาม่าผัดไส้กรอกอยู่ไหน อยู่ไหนนะ ที่สุดเลย ครับพวกครับนี่
ทอดเฉย
ทอดเฉยๆใช่ไหม โอเคฝั่งนี้บ้าง นี่คืออะไรครับ
Wow.
เปิดใหม่
อันนี้เป็นต้มยำอะค่ะ
โอ้ต้มยำใช่ไหมครับ
ใช่ต้มยำ
ต้มยำอะไร
ต้มยำไก่
ไก่เนาะ
ใช่ไก่เมนูไก่
อะไรทำอะไรอยู่ครับ ทำอะไรเปีย ทำอะไร
ไข่เจียว ไข่เจียว
ฝีมือคุณครูใช่ไหมเนี่ย ฝีมือคุณครูใช่ไหม โอ้ยต้มยำ เลย อร่อยนี่ทำอะไรอยู่ กะแวทำอะไร
ขายของอยู่
ทำอะไรอยู่ รู้ชิม
อะไร
ไป โอ้ตอกไข่นะนี่คือคนตอกไข่ อะไรนะ ไม่อร่อยโอ้ดีมาก ฝั่งนี้
มาได้นี่
อัสมะเร็วพูดหน่อยทำอะไร
ทำมาม่าผัดแล้วก็ไข่เจียว
มาม่าผัดไข่เจียวเนาะ ได้แค่นี้เหรอ1 ชั่วโมง
ไม่
อ๋อโอเค ก็ยังดี ฝั่งนี้มาตินอร่อยไหม
อร่อย
แต่ยังไม่กินนะ โอ้เมนูอะไรเมนูอะไรพูด
ต้มยำไข่เจียว
ต้มยำไข่เจียวป้าครับป้ากี่ โอ้ ยาดี ยาเด็กทำนะ โอ้ยาดียาดียาดีเมนูอะไรครับนี่ พูดเมนูอะไรครับ ต้ม อะไรไม่รู้อ๋อ
ต้มยำไก่
ต้มยำไก่นะโอเคโอเค ทุกหมูเลยไข่เจียวอยู่ใช่ไหม สุกแล้วใช่ไหมเปิดให้ดูหน่อย โอ้พร้อมกินนะกินหมู่บ้านหนึ่งใช่ไหม ดาวทำอะไรดาว ฮะ ได้ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้
ผักบุ้งใหญ่เกินไปแค่นั้นเอง
ผักบุ้งไม่ติดคอใช่ไหมผักบุ้งนี้ ฮะ
พอแล้ว
เน้นสุขภาพ
อ๋อโอเคโอเค <laughs> โอเคไอชาทำอะไรอยู่ ไส้กรอกเนาะคิดว่าอร่อยไหมกินกับอะไรนี่
กินกับไข่เจียว
อ๋อกินกับไข่เจียวไม่มีซอสใช่ไหม ที่สุดเลยอันนี้อะไรคุณเอง
หนูต้มยำค่ะ
ต้มยำนะอันนี้ดูอย่างเดียวใช่ไหม ฮะ
หนูไปเอาน้ำตาลมาหน่อยสิ
ได้เลยได้เลยได้เลย
โรงครัวโรงครัว
นะครับฝั่งนี้คุณหนิงทำอะไรคุณหนิง
ต้มยำ
ต้มยำนะโอ้ยฝีมือเด็กเองเลยใช่ไหมเนี่ย เหรอฝีมือคุณหนิง ต้มยำอะไรเอ่ยนี่ ต้มยำอะไร
ต้มยำไก่
ต้มยำอะไร โอเคดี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 
ไม่ชอบไข่เจียวเหรอ
เออจะไข่เจียวให้หน่อย เร็ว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 จะไปทำต่อ
ไม่
ดีดีดีฮะครับ อ่ะแนะนำเมนูหน่อยเมนูอะไรครับ
มาม่าต้มยำกุ้งและ
ต้มยำ และ
ปลาหมึกและ
ไก่ทอด
อุ้ย
ไข่ทอด
ไก่ทอดและไข่ทอด
ไก่ทอด
ไก่ทอดเยอะ
ใส่มะเขือเทศ
เออแล้วอะไรอีกลูกครับ
แล้วก็ยำมาม่าต้มยำยำมาม่า
อ๋อโอเค
อร่อยสุดๆฝีมือครูปลา
อะไรสุดๆโอ้ ดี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 
นี่ไก่ทอด ฝีมือ คนนี้
โอ้ โอเค
อร่อยสุด
กินแล้วใช่ไหมนี่
Buat kita.
มาหันมาโอ้ย มาหันมาหันมาหันมาโอ้ย เฮ้ย อร่อย สุด
เมื่อเราร่วม ต่างคนต่างรู้กันดีว่าที่ทุกอย่างต้องช่วยกันทำทำไมเว้นว่างงานทุกอย่างงานทุกอย่างจะเสร็จได้ง่ายดาย ในหมู่ลูกเสือ เมื่อเราร่วม ต่างคนต่างรู้กันดีว่าหน้าที่ทุกอย่างต้องช่วยกันทำทำไมเว้นว่างงานทุกอย่างงานทุกอย่างจะเสร็จได้ง่ายดาย
Minta izin ayah, kita nikah lepas raya. Joget bola, kupat dalam pokok sekat besar sedap tengok, dok pada dengan mula. Dulu zaman kolak, mani mana dok berapa, macam satu pocik anak, kutu penuh atas pala. Siapa nak ubat batuk? Oh, bila kaya sebab bungkus. Lembu siapa dia? Lepas dia mandi, rata-rata, supaya tak ada duit.
วงไหน วงไหนไม่ยืน วงไหนไม่ยืนเราจะทำโทษก่อนเพื่อน วงไหนไม่ยืนเราจะทำโทษก่อนเพื่อน ยืนอยู่ตรงกลาง ยืนอยู่ตรงกลาง
ประสงค์จงใจ เกษตรสมได้ด้วยความ ดี ที่นั้นก็จะเบาคลายที่อันตรายก็จะแข็งแรง พระ
ก็ได้ อุ้มก็ได้ อุ้ม
กตเวทีคุณพระกรุณา อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียว
ไหวไหม ไหวไหม
ถ้าได้ผมไปด้วยผมยินดีเลย แต่ไหว
เดินนะเตะเลย
ครูยาซีนเป็นไงบ้าง ครูยาซีน
โอเคแล้ว โอเคแล้ว